สวัสดีครับผม ก็พบกันครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ตรงกับวันที่ เจ็ด เดือนสิงหาคมปี หกแปด ในคลิปนี้จะชวนเพื่อนสมาชิกพูดคุย ในกรณีที่ถ้าอนาคตพวกเราเนี่ยมีความชื่นชอบในอาวุธปืนมากๆเลย แล้วก็อยากจะผลิตปืนภายในประเทศแบบถูกต้องตามกฎหมาย จะสามารถกระทำได้ไหม นะเพราะแนวโน้มนะครับในการที่จะนำปืนเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยอาจจะมีความยากมากขึ้น นะอนาคตเนี่ยอาจจะมี เกี่ยวกับเรื่องของการแก้กฎหมายแก้พรบอาวุธปืนต่างๆนะครับแล้วเราเนี่ยจะผลิตปืนขึ้นมาเองเนี่ยจะสามารถกระทำได้หรือไม่อย่างไร เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับปืนที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับทุกกระบอก ถูกตรวจสอบความปลอดภัยไว้เรียบร้อยนะครับ ถ้าอยากทำก็อยากจะทำนะครับแบบ ปืนแบบนี้นะครับคือปืนกล็อก เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยถือว่าสุดยอด นะแบบที่หนึ่งนะครับถ้าจะทำนะ ต่อมานะครับแบบที่สองก็คือโมเดล หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง อมตะนิรันดร์กาลนะครับ แบบนี้ของไทยต้องมี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะเคลียร์อาวุธเรียบร้อยนะครับอีกแบบหนึ่งนี่เลยนะครับ ถ้าจะทำก็อยากจะได้โมเดลประมาณนี้ ซี แซด นะเด็กล้วนนะครับ เนี่ย สวยๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าเป็นแบรนด์ของประเทศไทย แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับก็คือ จุดสองสอง นี่นะครับ ขอให้เป็นแบรนด์ของประเทศไทย เป็นปืนจุดสองสอง ทั้งสี่แบบนี้นะเป็นต้นแบบที่อยากจะลองนะครับศึกษาแล้วก็ในอนาคตนะครับเผื่อนะถ้าเผื่อว่าทำได้ก็จะลองนะครับทั้งสี่แบบนี้เป็นพื้นฐาน ทีนี้นะครับเมื่อลองไปเปิดกฎหมายดูนะครับผู้ที่จะผลิตหรือว่าตั้งโรงงานในเรื่องของอาวุธปืน นะครับในเมืองไทยเนี่ยเขาก็จะจัดว่าเป็นโรงงานเอกชน ก็คือต้องเป็นเอกชนเป็นผู้ที่จะดำเนินการต่างๆนะ ก็จะมีกฎหมายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของใบอนุญาตตามมาตรา สิบเอ็ด มาตรา หนึ่งสิบเอ็ด แห่งพรบหรือพระราชบัญญัติโรงงานผลิตอาวุธของเอกชน อันจะเป็นเอ่อเรียกว่าเป็นกฎหมายนะครับที่ควบคุมเรื่องของโรงงานทางด้านอาวุธ เมื่อเราอ่านเนื้อความดูนะครับก็อาจจะบอกได้ว่ากรณีที่เป็นการผลิตอาวุธปืนนะแล้วก็มีความประสงค์นะครับที่จะขายหรือจำหน่ายให้กับคนในประเทศหรืออาจจะเป็นหน่วยงานราชการทหารนะครับฝ่ายปกครองต่างๆนะซึ่งกลุ่มคนดังกล่าวนะครับที่ผมเนี่ยได้พูดไปนะครับก็เป็นผู้ที่ได้รับใบอนุญาตนะครับให้ซื้อนะครับก็คือปสามหรือว่าให้มีนะครับก็คือปสี่ ตรงนี้จะถูกควบคุมด้วยพระราชบัญญัติอาวุธปืน สอง องสี่เก้าศูนย์ นะครับ อันนี้ก็ว่าไปตามนั้นนะ แล้วมันจะมีอีกมาตราหนึ่งนะครับ ก็คือมาตราแปดแห่งพรบโรงงานผลิตอาวุธของเอกชนนะครับ กำหนดให้การกระทำใดซึ่งได้รับอนุญาตตามพรบดังกล่าว ให้การกระทำนั้นได้รับยกเว้นไม่ต้องขออนุญาต และปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยอาวุธปืน นะครับ ซึ่งถ้าอ้างอิงนะครับตามมาตราแปดแห่งพรบโรงงานผลิตอาวุธปืนเอกชนเนี่ยก็จะได้รับการยกเว้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยพวกเรานะครับผู้ซึ่งเป็นเจ้าของโรงงานเนี่ยในเรื่องของการที่จะผลิตเพื่อที่จะจำหน่าย จึงอาจจะไม่ต้องขออนุญาตนะครับ และปฏิบัตินะครับตามกฎหมายว่าด้วยอาวุธปืน นะ ก็จะมองแบบนี้นะครับ ในการควบคุมเนี่ยเขาก็จะควบคุมทั้งตัวปืน และก็ควบคุมด้วยผู้ใช้อาวุธปืน ถ้าเทียบเหมือนกับพวกเรานะครับ ผู้ซึ่งเป็นประชาชนเนี่ยแล้วก็ไปขับรถยนต์ ในเรื่องของการควบคุมนะครับ รถยนต์เนี่ยก็จะถูกควบคุมด้วยเรื่องของทะเบียน เรื่องของภาษีต่างๆนะ อันนี้ก็เป็นกฎหมายกรมการขนส่ง และในส่วนของการควบคุมนะครับ ผู้ที่ขับขี่เนี่ยก็จะควบคุมด้วยพรบกฎหมายจราจรนะครับ ก็คือใบขับขี่นั่นเองนะ อันนี้คล้ายๆกัน คล้ายๆกัน คนที่ผลิตอาวุธปืนเนี่ยก็จะมีเรื่องของพรบโรงงานผลิตอาวุธเอกชน อันนี้เอามากำกับดูแล นะครับ ส่วนคนที่จะขออนุญาต คนที่จะมีจะใช้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของพรบอาวุธปืน สองสี่เก้าศูนย์ นะ แยกกันนะครับ เช่นกันนะครับ ในเรื่องของพรบอาวุธปืน สองสี่เก้าศูนย์ ถ้าจะควบคุมนะครับที่ผู้ใช้เนี่ยมันจะมีมาตรา สองสาม และมาตรา สองห้า แห่งพระราชบัญญัติอาวุธปืน สองสี่เก้าศูนย์ อันนี้จะเป็นตัวคุมนะครับเรื่องของผู้ใช้นะ แต่ถ้าเผื่อว่าเป็นการคุมในเรื่องของตัวปืน ตรงนี้จะถูกควบคุมด้วยมาตรา สามสิบสอง นะ มาตรา สามสิบสอง แห่งพรบอาวุธปืน เขาก็บอกว่าโดยการทำเครื่องหมายประจำอาวุธปืนนั้น กฎหมายว่าด้วยอาวุธปืนกำหนดไว้เฉพาะกรณีอาวุธปืนที่สั่งหรือนำเข้ามาในราชอาณาจักรเท่านั้น นะ ตรงนี้ขีดเส้นใต้นะครับ เข้ามาในราชอาณาจักรเท่านั้น คือสั่งนำเข้ามานะ ที่จะต้องทำเครื่องหมายประจำอาวุธปืน ตามมาตรา สามสิบสอง แห่งพรบปืนนะครับ ถ้าหากฝ่าฝืนก็จะมีโทษทางอาญาตามมาตรา เจ็ดสิบสาม ทวิ มันเลยเกิดความขัดแย้งขึ้นมา เพราะว่าตามพรบโรงงานผลิตอาวุธของเอกชนเนี่ยยกเว้น นะ ก็จะไม่ได้อิงกับเรื่องของกฎหมายอาวุธปืน แต่ปรากฏว่าในส่วนของตัวปืนมันคุมของมันเนี่ยด้วยพรบ สองสี่เก้าศูนย์ นะ จะต้องมีการสั่งนำเข้าเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยในการที่จะผลิตขึ้นมาเอง ตรงนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการทำเครื่องหมายทะเบียน ในการทำเครื่องหมายประจำอาวุธปืนนะ อาจจะกระทำไม่ได้ สรุปนะครับก็คือตอนนี้ถ้าอิงตามกฎหมายนะครับณปัจจุบันเนี่ย ก็ยังไม่อาจที่จะผลิตนะครับเพื่อที่จะจัดจำหน่ายได้ แต่ถ้าเผื่อว่าจะผลิตนะครับเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ในราชการแบบนี้ อาจจะพอกระทำได้ นะอาจจะพอกระทำได้ ก็เลยนะมีแนวคิดนะครับว่าในอนาคตนะถ้าถ้าสมมตินะครับมันเกิดการจำกัดเรื่องของการนำเข้าจริงๆเนี่ยก็อาจจะมีการปรับนะครับเรื่องของพรบอาวุธปืน สองสี่เก้าศูนย์ นะครับให้มันสอดคล้องกับพรบโรงงานผลิตอาวุธของเอกชนนะตัวนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับกับคนที่อยู่ภายในประเทศนะต้นทุนนะครับหรือว่าในเรื่องของการผลิตเนี่ยผมว่าคนไทยเนี่ยไม่แพ้ ชาติใดในโลกต้องบอกว่าเรื่องของความรู้เนี่ยไม่แพ้เลยนะอยากจะทำปืนแบบไหนผมว่าทำได้หมดนะอยากจะทำแบบ ก๊อกนะครับแบบนี้ แต่ก็จะเป็นโลโก้ของประเทศไทย อะไรเนี่ยทำได้แน่นอนนะครับระบบ หรือจะเป็น หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับอย่างที่ได้แจ้งไปนะครับเมื่อตอนต้น นะแบบนี้ ผมก็ว่าทำได้ นะส่วนตัวผมเชื่อมั่นนะครับในคนไทย ทุกแบบ นะในปืนที่มีอยู่บนโลกเราเนี่ยคนไทยสามารถทำได้ไม่แพ้ชาติใดในโลกอันนี้มั่นใจนะครับแต่ตอนนี้ก็อาจจะเป็นเพียงแค่ความหวังนะเล็กๆนะครับในอนาคตเผื่อจะสามารถกระทำได้ นะเผื่อนะครับสุดท้ายนี้ในคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวความคิดชวนเพื่อนสมาชิกพูดคุยนะครับไม่ได้มีจุดมุ่งหมายนะว่าจะเป็นการชี้นำเชิญชวนอะไรแต่อย่างใดเพราะว่าเราอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายก็ต้องปฏิบัติตามกรอบของกฎหมายนะเคารพกฎหมายอันนี้เป็นสิ่งที่ดีอะไรที่มันจะเกินเลยหรือมันออกนอกกรอบอันนี้พึงต้องระวังนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยง นะก็หลีกเลี่ยงนะครับเพียงแค่เป็นแนวความคิดในอนาคตว่าถ้ามันสามารถทำได้อย่างถูกต้องเป็นไปตามกระบวนการเป็นไปตามขั้นตอนเนี่ยมันก็เป็นผลดีกับคนที่อยู่ภายใต้ประเทศอยู่ภายในประเทศนะครับเกิดภาวะศึกสงครามก็จะได้มีเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์เอาไว้ใช้ป้องกันตัวเองนะก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ขอขอบพระคุณนะครับเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงที่ติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ